เลขนี้มีลุ้นเจ้าโทนแมวตะเคียนชื่อดัง จ้องเลขนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ท่านไหนที่ ตามข่าวเจ้าโทนนะคะ แมวตะเคียนชื่อดังใบ้เลขเด็ดนะคะ ใบ้หวยแม่นนะคะ มาแล้วนะคะ ครั้งนี้นะคะ เจ้าโทนนี่ ไม่ทำให้ คอหวยผิดหวังนะคะ เพราะว่าเจ้าโทนนี่มองเลขนี้เลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไป หาเจ้าโทนกันเลยนะคะ ไปอยู่ที่วัดใหม่โคกมะรุมตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะคะ วัดแห่งนี้นะคะ มีตะเคียนเยอะที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะคะ เป็นศูนย์รวมของต้นตะเคียนนานาชนิดขนาดเล็กขนาดใหญ่เยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ พบว่ามีชาวบ้านนักท่องเที่ยวแฟนคลับมาจับจ้อง ขอเลขเด็ดจากเจ้าโทนนะคะ ซึ่งครั้งนี้เจ้าโทนแมวเซเลบชื่อดังนะคะ ก็ไม่ทำให้คอหวยผิดหวังนะคะ เพราะว่าครั้งนี้เจ้าโทน ไปเดินอยู่บริเวณ หน้าป้ายทะเบียนรถป้ายแดงนะคะ รถเก๋งป้ายแดงที่เจ้าของเขาเดินทางมากราบไหว้ขอพรพระที่วัดใหม่โคกมะรุมนะคะ นี่เลยนะคะ เจ้าโทนก็ นอน หมอบอยู่ตรงนี้นอนจ้องตัวเลขประมาณนี้นะคะ บางคนบอกว่านอนจ้องตัวเลขนะคะ นี่เลยนะคะ ทำให้บรรดาคอหวยนี่จ้องเลขทะเบียนรถดังกล่าวเลยนะคะ เป็นรถเก๋งป้ายแดงนะคะ ทะเบียนนะคะสศ0627 กรุงเทพมหานครนะคะ 0627 กรุงเทพมหานครนะคะ คอหวยนี่บอกว่าเลขนี้นี่ ต้องได้ลุ้นกันนะคะ นี่เลยนะคะ เจ้าโทนก็หมอบอยู่อย่างนี้นะคะ ทั้งจ้องทั้งหมอบนะคะ นี่เลยนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ที่ผ่านมานะคะ เจ้าแมวตะเคียนชื่อดังหรือเจ้าโทนนี่นะคะ เดินไปอยู่บริเวณป้ายรถยนต์คันไหนไม่พลาดนะคะ นักเสี่ยงโชคจะต้องนำเลขทะเบียนนั้นไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ แล้วก็เฮงสมใจกันนะคะ ก็จะนำอาหารนำขนมนำปลาทู มามอบให้กับเจ้าโทนอย่างต่อเนื่องนะคะ บางรายยังได้อุดหนุนกระเป๋าผ้าที่ทางวัดจัดทำขึ้นนะคะ ซึ่งมีรูปเจ้าโทนติดอยู่ในกระเป๋านะคะ ซึ่งทางวัดทำเป็น ของที่ระลึกกันนะคะ เพื่อขายให้นักท่องเที่ยวนะคะ เพื่อเป็นค่าอาหารและค่ายาของเจ้าโทนนะคะทำให้เจ้าโทนนี่กลายเป็นแมวเซเลบชื่อดังนะคะ มีแฟนคลับติดตามจำนวนมากนะคะ เจ้าโทนไปนอนเล่นที่หน้ารถคันไหนนะคะ ก็จะออกคันนั้นหรือนอนบนรถคันไหนก็จะออกเลขตัวนั้นนะคะ รวมไปถึงแผงลอตเตอรี่ด้วยนะคะ ถ้านอนที่แผงลอตเตอรี่ไหน แผงนั้นก็จะขายดิบขายดีหรือมีคนถูกรางวัลนะคะ นี่ก็เป็น เรื่องราวของเจ้าโทนนะคะ แมว สีดำขาวขนาดใหญ่ตัวผู้นะคะ อายุประมาณ4 ปีนะคะ ของวัดใหม่โคกมะรุมนะคะ ที่ติดมากับ ต้นตะเคียนแม่ย่าสร้อยสุวรรณนะคะ หลังจากนั้นทางวัดก็เลี้ยงจนมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ เป็นเซเลบประจำวัดไปแล้วนะคะ นี่ก็คือลีลาเจ้าโทนนะคะ งวดนี้ใบ้เลขนี้นะคะ ก็ขอให้ท่านได้ ขอให้ท่านโดนกันนะคะ สวัสดีค่ะ